สวัสดีค่ะ ทำกับข้าวแบบบ้านๆตามสไตล์ครัวบ้านนาอาหารอร่อยนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาทำตะโก้สาคูเผือกอร่อยๆทานกันค่ะ ส่วนสาคูของเราก็จะมีความหอมหวานกำลังดีนะคะ หน้ากะทิก็จะมีความมันๆเค็มๆทานรวมกันนะคะ คืออร่อยลงตัวสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีการทำกันเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนแรกค่ะเราก็จะนำสาคูนะคะนำมาล้างผ่านน้ำค่ะเอาเศษแป้งเศษฝุ่นออกนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะตั้งหม้อค่ะใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ ต้มน้ำให้เดือดเลยนะคะ ค่ะพอน้ำของเราเริ่มเดือดนะคะเราก็จะนำสาคูที่เราล้างผ่านน้ำค่ะลงไปต้มเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้วิธีกวนสาคูไปเรื่อยๆค่ะ โดยการใช้ไฟกลางนะคะกวนไปเรื่อยๆค่ะ ค่ะพอเรากวนมาได้สัก 2-3 นาทีนะคะเม็ดสาคูของเราก็จะเป็นใสๆขาวๆเหมือนตากบนะคะ พอได้ลักษณะนี้นะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ความหวานเนี่ยสามารถปรับได้ตามความชอบเลยนะคะ จากนั้นก็กวนต่อค่ะ เดี๋ยวเราจะกวนต่อนะคะสักประมาณ 1-2 นาทีค่ะเพื่อให้น้ำตาลละลายนะคะ ค่ะพอเรากวนน้ำตาลละลายได้ที่แล้วนะคะต่อไปค่ะเราก็จะนำเผือกนะคะที่เราหั่นเตาแล้วก็นำไปนึ่งให้สุกค่ะ นำมากวนรวมกันนะคะเราจะกวนไม่นานค่ะเพราะว่าเผือกของเราได้ทำการสุกแล้วนะคะ จะกวนสักประมาณ1นาทีนะคะเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ พอเข้ากันได้ที่แบบนี้นะคะเราก็ปิดแก๊สยกออกได้เลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำสาคูที่เรากวนเสร็จนะคะนำมาตักใส่ถ้วยค่ะ ตักตอนร้อนๆเลยค่ะ เพราะเขาจะตักง่ายนะคะ ถ้าเขาเย็นตัวลงมาเขาจะแข็งตัวแล้วก็ตักยากนะคะ ก็จะใส่ประมาณ1กระบวยแล้วก็อีกครึ่งกระบวยค่ะ ถ้วยเบอร์นี้เป็นเบอร์ 3K นะคะ ฝาเรียบค่ะ ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาทำหน้ากะทิค่ะ เราก็จะใส่กะทิลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือป่น น้ำตาลทราย แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวโพด จากนั้นเราก็จะคนส่วนผสมให้ละลายดีนะคะ ค่ะ พอเราคนแป้งส่วนผสมทุกอย่างละลายดีแล้วนะคะ เราก็จะเปิดแก๊สขึ้นมาค่ะ โดยการใช้ไฟอ่อนนะคะในการเคี่ยว เดี๋ยวเราจะเคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ เพื่อให้กะทิของเรามีความเหนียวข้นขึ้นนะคะ ค่ะ พอเราเคี่ยวมาเรื่อยๆนะคะ กะทิของเราก็เริ่มมีความเหนียวข้นนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดแก๊สนะคะ แล้วก็ยกออกไปตักใส่ขนมเลยค่ะ ค่ะ พอเราเทกะทิเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะนำเผือกที่นึ่งสุกแล้วนะคะ นำมาตกแต่งหน้าขนมเพื่อความสวยงามค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับตะโก้สาคูเผือกค่ะ หอมหวานมันอร่อย สามารถทำกินทำขายได้เลยค่ะ เพื่อนๆก็ลองไปทำทานดูนะคะ ง่ายๆไม่ยุ่งยากค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีนะคะ